สวัสดีค่ะ วันนี้ MamLada จะพาไปเที่ยวปามุกคาเลนะคะ หรือปราสาทปุยฝ้ายนะคะ แล้วก็จะไปเอฟฟิซุส มหานครแห่งแรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะ ติดตามชมกันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะเราเดินทางนะคะ ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์เมฟลานานะคะ ก่อนถึงเมฟลานาเนี่ยเรา แวะรับประทานอาหารกลางวันกันก่อนนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าระยะเดินทางเนี่ยไกลนะคะ ก็ต้อง หยุดพักรับประทานอาหารกลางวันกันนะคะ เป็นอาหารพื้นเมืองของตุรกีค่ะ แล้วก็เมนูที่เสิร์ฟก็เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่รับประทานเนื้อนะคะ เมนูก็จะเป็นกลางๆนะคะ ไม่มีหมูไม่มีเนื้อนะคะ ก็จะเน้นไก่แล้วก็ปลาค่ะ ก็รสชาติก็ ไม่จัดนะคะ ก็ทานได้กันทุกคนค่ะ ส่วนใหญ่ทานกันได้นะคะ ค่ะระหว่างทางนะคะไกด์ก็ให้ แวะ ระหว่างทางนะคะ เข้าห้องน้ำแล้วก็เราผ่านคาราวานสไลน์นะคะ ที่เป็นที่พักกองคาราวานในอดีตของสุลต่านฮานีนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสุลต่านฮานีนะคะ สร้างโดยสุลต่านอาเลดดินเคโคบาตนะคะ ในราวศตวรรษที่ 13 นะคะ จากนั้นเราก็เดินทางต่อไปที่พิพิธภัณฑ์เมฟลานานะคะ หรือที่เรียกกันว่าสำนักลมวนนะคะ ก่อตั้งโดยเมฟลานาเจลาเล็กดินลูบีนะคะ ด้านนอกก็มี สินค้าของที่ระลึกขายด้วยนะคะ แล้วก็มีสวนดอกไม้นะคะ มีที่ให้นั่งพักผ่อนนะคะ ก็สวยงามมากค่ะ
ตรงนี้นะครับปามุคคาเล่นะครับ
จากนั้นเราก็เดินทางต่อนะคะ
อันนี้เป็นวิวกลางคืนเขานะครับแต่ตอนนี้มืดขึ้นไปก็เที่ยวไม่ได้ถ่ายรูปอะไรไม่ได้
เป็นเวลาค่ำแล้วนะคะ ก็ผ่านบริเวณที่เป็นปามุคคาเล
พรุ่งนี้สว่างแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเราจะมาเที่ยวกันนะครับ 7:45 ออกมาจากโรงแรม 15 นาทีก็มาถึงแถวนี้นะครับ ช่วงเช้าเที่ยวปามุคคาเล่ช่วงบ่ายไปเที่ยวเมืองเอเฟซุสต่อนะครับ พรุ่งนี้เที่ยวกัน 2 เมืองเลยนะครับ แล้วก็ย้ายโรงแรมอีกแล้วนะครับ คืนนี้พักที่ปามุ
เมื่อเราถึงโรงแรมนะคะ ไกด์ก็พาไปดูระบำหน้าท้องนะคะ ซึ่งขึ้นชื่อมากของตุรกีค่ะ แล้วก็กลับมาที่โรงแรมนะคะ มาพักผ่อนแล้วก็ได้อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนด้วยนะคะ รุ่งเช้านะคะ พวกเราก็ได้รับประทานอาหารบุฟเฟ่นะคะ เป็นเบรคฟาสต์ มื้อใหญ่มากเลยนะคะ อาหารสวยงาม แล้วก็มีทั้งอาหารแบบ international แล้วก็อาหารพื้นเมืองด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะ การจัดแต่งนะคะ น่ารับประทานมากแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ ชีสนะคะ ตุรกีก็ขึ้นชื่อเรื่องชีสนะคะ มีหลากหลายมากนะคะ จะเห็นว่า อาหารของเขาเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากนะคะ เพราะว่าประเทศนี้เนี่ย มีพื้นที่อยู่ในทั้งยุโรปและเอเชียด้วย 97% เป็นเอเชียนะคะ 3% เป็นยุโรปค่ะ ที่ขึ้นชื่อก็มีเห็นไหมคะ ทับทิมนะคะ ขึ้นชื่อมากของตุรกีค่ะ เราก็เดินทางไปที่นั่งรถไปที่ปามุคคาเลนะคะ ต้องไปเข้าแถวนะคะ รอที่จะเข้าไปชมภายในที่เป็น ปราสาท ปุยฝ้ายนะคะ นี่ค่ะคือแผนที่นะคะ แผนที่นี่เป็นแผนที่ของ เมืองโบราณนะคะ ฮิราโพลิสค่ะ เมืองโบราณฮิราโพลิสเนี่ยนะคะในอดีตก็เป็นสถานที่บำบัดโรคนะคะ ก่อตั้งโดยกษัตริย์ยูเมเนสที่ 1 แห่งแพกามุมนะคะ ในปี 190 ก่อนคริสตกาลค่ะ นะคะ ที่นี่ก็จะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นหลายครั้งนะคะ หลังปีคริสตศักราช 1334 นะคะ ก็ไม่มีคนอาศัยอยู่ที่นี่อีกเลย ศูนย์กลางของฮิราโพลิสเนี่ยเป็นบ่อน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปัจจุบันก็ตั้งอยู่ในโรงแรมปามุกคาเลนะคะ แต่เดิมนะคะก็มีโรงอาบน้ำโรมันนะคะ แล้วก็มีโบสถ์สมัยไบเซนไทน์นะคะ เรามาพูดกันถึงปามุกคาเลหรือปราสาทปุยฝ้ายนะคะ ปามุกคาเลนี้เกิดจากน้ำแร่ร้อนที่มีแร่ธาตุแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ มาตกตะกอนมันก็จะเป็น ลักษณะหน้าผาซ้อนกันเป็นชั้นน้ำตกนะคะ แล้วก็มีสีขาวคล้ายกับสร้างมาจากปุยฝ้ายค่ะ น้ำแร่ที่ไหลลงมาแต่ละชั้นก็จะแข็งเป็นหินปูน เป็นหินย้อยนะคะ แล้วก็เป็นรูปร่างต่างๆที่ สวยงามมากค่ะ แล้วก็ ดูมันมหัศจรรย์มากเลยนะคะ น้ำแร่นี่ก็จะมีอุณหภูมิตั้งแต่ 35 ถึง 100 องศาเซลเซียสนะคะ คนที่มาที่นี่ก็นิยม นำน้ำเนี่ยไปอาบหรือว่านำมาดื่มนะคะ ส่วนMamLadaก็ ลงไปเดิน แช่น้ำนะคะ แช่น้ำแร่นะคะ เพราะว่า มีความเชื่อกันว่าน้ำแร่พวกนี้มีคุณสมบัติในการรักษาโรคหัวใจ โรคไขข้ออักเสบ ความดันโลหิตสูง โรคทางเดินปัสสาวะนะคะ แล้วก็โรคไตนะคะ นี่เป็นบริเวณด้านหน้านะคะMamLadaตอบคำถามของไกด์ถูกก็ได้รางวัลเป็นไอศครีม 1 แท่งนะคะ จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อนะคะ ไปที่บ้านของพระแม่มารีค่ะMamLadaก็ได้มีโอกาสไปไหว้ พระแม่มารีด้วยนะคะ แล้วก็ขอพรนะคะ จากนั้นเราก็เดินทางไปสู่ City of Ephesus นะคะ ก็เชื่อว่าเสาหินสองต้นใหญ่นี้นะคะ ถ้าใครไปยืนและแขนถึงทั้งสองข้างนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการนะคะ ค่ะ บริเวณนี้นะคะเราก็จะ ได้เห็นนะคะมหานครแห่งแรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะ แล้วก็เป็นเมืองโบราณที่ยังสมบูรณ์ แล้วก็ยังดูมั่งคั่งที่สุดนะคะ ถนนทุกสายก็จะปูด้วยหินอ่อนนะคะ เราก็แวะไปชมห้องสมุดเซลซุสนะคะ ห้องสมุดแห่งนี้มีทางเข้า 3 ทางนะคะ ประตูทางเข้าก็จะมีรูปแกะสลักเทพี 4 องค์ประดับอยู่นะคะ ได้แก่เทพีแห่งปัญญา เทพีแห่งคุณธรรม เทพีแห่งความเฉลียวฉลาด แล้วก็เทพีแห่ง ความรู้ค่ะ
Everything is about social life. So which means even in the temples,
ที่นี่ยังมีโรงละครกลาง แจ้งนะ คะใหญ่เป็น
religion comes at the second place.
อันดับ 3 นะคะ ของ
Even in the temples, social life was important.
โรงละครโบราณ ในตุรกีนะคะ
So we're going to continue
สามารถจุคนได้ถึง
and you will see the things.
30,000 คนทีเดียวนะคะ ค่ะเราก็ได้เห็นห้องอาบน้ำแบบโรมันโบราณนะคะ ที่เรียกว่าโรมันบาสด้วยนะคะ เราได้ไปแวะที่โรงงานผลิตเครื่องหนังคุณภาพดีด้วยนะคะ ก่อนที่จะเข้าโรงแรมค่ะ พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวกันต่ออีกนะคะ